สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วสำหรับบ้านผักคูคูค่ะ การดูแลผักฤดูฝนรอบนี้ ผักรุ่นนี้ค่ะ เราลงปลูกเมื่อ 7 วันที่แล้ว ตอนนั้นต้นกล้าอายุประมาณ 18 วัน และสิ่งที่เราจะพบค่ะ หลังจากที่เราลงกล่องปลูกแล้ว คือมดจะเริ่มเดิน และเพลี้ยไฟ และเพลี้ยชนิดต่างๆ รวมถึงแมลงผีเสื้อกลางคืน หรือแมลงต่างๆ ก็จะเริ่มมาก่อกวนผักของเรา เรารอให้ผักของเราปรับตัวเข้ากับน้ำในกล่องโฟมก่อนประมาณ 7-10 วัน แต่ระหว่างนี้เราสามารถพ่นชีวภัณฑ์ได้รอบกล่องปลูกและบริเวณที่เราปลูกค่ะ ระหว่างนี้นะคะ หากเราพบเพลี้ยหรือแมลงใดๆเข้ามารบกวนผักของเรา ให้เราผสมชีวภัณฑ์จางๆพ่นเบาๆ ได้ช่วงเวลาเย็นหรือช่วงเวลากลางคืนนะคะ พร้อมกับจัดโรงปลูกของเราให้อากาศถ่ายเท และไม่เป็นแหล่งสะสมของศัตรูพืชนะคะ ต่อมาค่ะ เช็คระบบรากกันหลังจากที่ลงปลูกไปแล้ว สังเกตดูถ้ารากเดินดี รากเดินได้สวยจะส่งผลให้ช่อผักของเรา สามารถฟูสวยและแข็งแรงได้ และถ้าผักเราแข็งแรงก็จะสามารถต่อสู้กับโรคหรือว่าแมลงได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และต่อมาเรื่องของหนอนแดงที่อยู่ในกล่องปลูกค่ะ ฝาปิดให้สนิทนะคะ เพื่อป้องกันแมลงมาวางไข่ในน้ำ หนอนแดงมาจากแหล่งน้ำตามธรรมชาติ หรือมีแมลงมาวางไข่ค่ะ หากพบนะคะจะต้องรีบเปลี่ยนน้ำทันที ถ้าเจอเยอะและแพร่ระบาดได้ไว อาจจะทำให้กระทบกระเทือนต่อรากผักได้ค่ะ เพราะตัวนี้จะมาเกาะที่รากผักและดูดน้ำเลี้ยงทำให้รากเดินไม่ดีและผักจะเริ่มแคระแกรน ต่อมาค่ะ ฤดูฝนเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย หากน้ำฝนจะสาดหรือซึมเข้ากล่องค่ะ หลังจากที่ฝนตกหนักแล้วนะคะ วันถัดมาให้เรายกฝากล่อง จุดที่สำคัญคือจะเป็นกล่องบริเวณด้านริม แถวริมค่ะ อาจจะมีน้ำซึมเข้าไป ถ้าเราพบว่ามีน้ำฝนหรือปริมาณน้ำเพิ่มเข้าไปจากปกติ ให้เราตักน้ำออกนะคะ สักประมาณครึ่งกล่อง และหลังจากนั้นให้เราเติมน้ำกลับเข้าไปและเติมปุ๋ยเพิ่มเข้าไปค่ะ แต่หากไม่แน่ใจว่าปริมาณฝนเข้าไปมาก เราสามารถเปลี่ยนน้ำได้ทั้งกล่องเลยค่ะ น้ำฝนมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนทำให้รากผักเสียได้ค่ะ ยิ่งถ้าอากาศร้อนและส่งผลอาจจะทำให้รากผักเน่าและเปื่อยได้